วันนี้มาสเตอร์จะพูดเรื่องของ รูปที่เกิดจากความว่าง ตรงนี้เนี่ยอยากให้เข้าใจมากๆเลยนะ อยากให้เข้าใจ อย่างเช่น รูปภาพอะไรสักอย่างสมมติเราเขียนเลข8ในกระดาษแผ่นหนึ่งนะ กระดาษแผ่นนี้เราถือว่าเป็นความว่างกันแล้วกันนะ แล้วเราเขียนเลข8และเลข8มันก็จะมี ไอ้ที่ไปว่างก็คือ เป็นเส้นใช่ไหม ไอ้ที่ว่างก็คือรอบนอก แล้วก็ตรงกลางไอ้สองรูกลมๆของเลข8อ่ะมันก็คือว่างว่าง นะ ทีนี้ รูปที่มันเกิดจากความว่างเนี่ย ถึงแม้รูปเกิดแล้วเนี่ย ไอ้ความว่างเนี้ยมันก็ยังอยู่ นะรูปเกิดมาจากความว่างนะ แต่มันไม่ได้ไปกินพื้นที่ของความว่างเลยนะ ความว่างก็ยังอยู่มันอย่างนั้นเนี่ยถึงแม้รูปจะเกิดทับซ้อนทับซ้อนกันยังไงก็แล้วแต่นะ ไอ้ความว่างก็อยู่มันอย่างนั้นแหละ ทีนี้ว่า ถึงแม้รูปเกิดขึ้นแล้วแล้ว ความว่างอ่ะจำเป็นที่ต้องมีอยู่ ถ้าเกิดว่ามัน มีรูปขึ้นมาแล้วความว่างหายไป รูปจะอยู่ไม่ได้จะตั้งอยู่ไม่ได้ อันนี้ทุกคนลอง พิจารณาดูนะ เดี๋ยวเราจะได้ไปเข้าเรื่องของอะไรมากมายนะ เรื่องของรูปเนี่ยมันรวมไปถึง รูปที่เรามองด้วยตาเสียงที่เราได้ยินด้วยหู รสชาติกลิ่น นะ และก็ผัสสะ ทั้งหลายเนี่ย โผฏฐัพพะ เนี่ยก็คือ ก็ถือว่าเป็นรูปฝ่ายรูป รูป เกิดจากความว่างเสียงก็เกิดจากความว่าง ถ้าไม่มีความว่างเลย นะเสียงมันก็เกิดไม่ได้เหมือนกัน มาสเตอร์เนี่ย เคยไป ทำงานเกี่ยวกับไอ้สตูดิโอนะ ห้องบันทึกเสียงเนี่ย ห้องบันทึกเสียงเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่า ไอ้ตัว absorb เสียง ไอ้มันจะเป็นฟองน้ำอะนะ absorb คือดูดเสียงออกเข้าไปคือไม่ให้เสียงมันก้องอะ เหมือนเราอยู่ในโบสถ์เนี่ย เสียงเนี่ยมันสะท้อนซ้ายขวาล่างบนให้มันสะท้อนขึ้นสะท้อนลงอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เสียงในโบสถ์เนี่ยมันสะท้อน เขาก็ต้องเอาไอ้ฟองน้ำเนี่ย คือให้เสียงมันไปแล้วมันก็อยู่ตรงนั้นเลย มันดูดไว้ตรงนั้นเลยไม่ต้องสะท้อนกลับมา ถ้าเสียงมันออกไปทางขวาก็อยู่ติดอยู่ทางขวาแล้วก็ไม่ต้องสะท้อนกลับมาที่ซ้าย เสียงไปทางซ้ายก็อยู่ที่ซ้ายไม่ต้องสะท้อนกลับมาที่ขวา เสียงมันก็ไม่สะท้อนมันก็ไม่ก้อง แต่ถ้าเสียงมัน เกิดจากความว่างแล้วถ้าเกิดว่าไอ้ อุปกรณ์ที่มันแอบสอบเสียงถ้าเราคำนวณผิดนะ ถ้าเราเป็นวิศวกรไอ้ sound engineer นะ เราคำนวณ ค่าการดูดซับของเสียงเนี่ยมากเกินไปนะ เราพูดเสียงออกไปเนี่ย จะไม่ค่อยได้ยินอ่ะ เราเคยสังเกตกันไหมบางทีเราพูด มันมีสถานที่บางสถานที่นะ ที่มันโล่งๆว่างๆอ่ะนะ แล้วเวลาเราพูดกันเนี่ย แล้วเราไม่ค่อยได้ยินอ่ะคล้ายๆความว่างมันดูดเสียงไปหมด เสียงไม่ทันได้เข้าหูแล้วเรามันไปกระจายไปไหนหมดก็ไม่รู้ เนี่ยนะ เนี่ยมันเป็นเรื่องของ รูปที่มันจะต้องเกิดจากความว่างรูปทางเสียง ก็จะเกิดจากความว่าง รูป นะ ทางภาพทางกลิ่นทางอะไรต่างๆรสชาติเนี่ย ถ้าลิ้นมันไม่ว่างอยู่มันก็มีรสชาติอื่นมาไม่ได้ นะ ถ้าลิ้นมันเค็มอยู่มันจะไปเจอเขาถึงได้เอาเปรี้ยวกับเค็มกับอะไรต่างๆมาผสมกันเพื่อที่จะมันตัดรสชาติกันใช่ไหม เพื่อให้มันไปบรรเทากัน เพื่อให้ลิ้นเรามันไม่ว่างพูดง่ายให้มันเค็มไว้ซะ แล้วไปเจอเปรี้ยวมันก็จะได้เปรี้ยวเจอเปรี้ยวน้อยหน่อยแต่ถ้าลิ้นมันว่างอยู่จะเจอเปรี้ยวเต็มๆอยู่มันเปรี้ยวจี๊ดใช่ไหม แต่ถ้าลิ้นมันเค็มอยู่แล้วไปเจอเปรี้ยว มันก็จะมีเค็มมา เป็นกำบังไว้ เปรี้ยวมันก็จะเข้ามาที่ลิ้นได้น้อย ถึงได้เอาเปรี้ยวกับเค็มกับอะไรเนี่ยหวานอะไรต่างเข้าไป ให้มันกลมกลืนกลมกล่อม พอรสชาติมันดีอ้าว เวทนาเกิดรสชาติดีขึ้นมาชอบตัณหาเกิดอีก ยึดมั่นถือมั่นอีกใช่ไหม เกิดภพเกิดชาติไปอีก นะเกิดภพเกิดความยึดนะอุปทานยึดนะ ทีนี้พอรูปมันเกิดแล้วเนี่ย นะ เสียงเกิดสมมติเสียงเกิดปั๊บ หูกับเสียงมา กระทบกันเข้า ก็เกิดเป็น โสตวิญญาณใช่ไหม พอโสตวิญญาณเกิดโสตวิญญาณคือ ตัวรับรู้เสียงเกิดขึ้นแล้วนะ ก็เกิดเป็นโสตผัสสะใช่ไหม ก็คือผัสสะทางเสียงเกิดขึ้นมา พอผัสสะทางเสียงเกิดขึ้นมาก็เกิด เวทนาคือความรู้สึกทางเสียงขึ้นมา ความรู้สึกชอบไม่ชอบสุขทุกข์เนี่ย พอเกิดไอ้ตัวเวทนาขึ้นมา มันก็เกิด ตัณหาขึ้นมา ความอยากไม่อยาก อยากจะฟังไหม ไม่อยากฟังใช่ไหม มันเกิดเป็นตัณหาทางเสียง พอเกิดตัณหาขึ้นมาถ้าอยากฟังชอบมากๆขึ้นก็เกิดยึดขึ้นมา ยึดเสียงนี้ขึ้นมาเสียงนี้เสียงไพเราะมากเลย ก็ยึดถือยึดมั่นก็เกิดไปเป็น อุปทานยึดความยึดมั่น พอยึดปุ๊บเนี่ย มันก็เกิดเป็นภพชาติขึ้นมานะ ตัวตนขึ้นก็เกิดขึ้นเป็นตัวเป็นเราตัวเขาขึ้นมาเป็นเสียงคนโน้นเสียงคนนี้นะเสียงมึงเสียงกูขึ้นมา ก็เกิดทุกข์นะ แล้วสุดท้ายเดี๋ยวมันก็เกิดแล้วเกิดมันก็คลี่คลายมันก็ดับไป มันก็วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะ ถ้าเราเข้าใจ ธรรมชาติ ให้ลึกซึ้งหน่อยนึง เราจะเข้าใจเลยว่าธรรมะเนี่ยคือโอ้โหธรรมชาติที่ลึกซึ้งมากๆถ้ามันละเอียดอ่อนนะ เราอะไรมันก็เป็นธรรมะไปหมดอะนะถ้าเราเข้าใจธรรมะนะ เนี่ยที่พระเซอร์พูดเรื่องของความว่าง ความไม่ว่างเรื่องของรูป นะปริเฉทรูปรูปที่เกิดจากความว่าง ใช่ไหม